สวัสดีค่ะ ก็ พี่จอมานให้มาอัดคลิป ถามว่า มึงได้อะไรจากการอัดคลิปรัวๆด่าคนอื่นโดยไม่กลัว ยี่สิบเอ็ด คลิปต่อวันค่ะ อืม ตอนแรกว่าจะเขียนสคริปต์ แล้วก็ list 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 ออกมาเป็นรายการ แล้วก็อัดคลิปส่งให้จอมาน ให้พี่จอมานใช่ไหม แต่ทีนี้ มันไม่ยอมทำสักที ไม่ยอมเขียนสคริปต์สักที ก็เลยว่าไม่เขียนแม่งแล้ว พูดเลยละกันนะ อืม เอาเป็นไปตามความรู้สึกและอารมณ์แล้วก็การอยากพูด ณ วันนี้ ณ คลิปนี้ละกัน สิ่งที่รู้สึกว่าเราได้ จากการที่เราอัดคลิป ยี่สิบเอ็ด วัน เอ้ย ยี่สิบเอ็ด คลิปของ วันเดียวนะ ในวันเดียว ก็คือ <laughs> เราทำลายความกลัว ของตัวเองไปได้เยอะมาก ถ้าความกลัว ความกลัวคืออีโก้ใช่ไหม ก็คือเราทำลายอีโก้กลัวของตัวเองไปได้ พอสมควรเลยแหละ ที่รู้สึก รู้สึกได้นะนะ เราไม่กลัวว่าคนอื่นจะรำคาญไหม เราไม่กลัวว่าคนอื่นจะแบบอะไรยังไงกับเรา เราแค่อยากทำเราก็ทำ เราอยากพูดเราก็พูด เราอยากด่าเราก็ด่า เราก็อัพลงเลย ตูม ทุกอย่าง เราอัพลงทุกอย่างที่เราแทบจะทำในวันนั้นเลยนะ ออกกำลังกาย เล่นสเก็ตบอร์ด เอ่อ เต้น อืม นั่นคือสิ่งที่อยากทำ ร้องเพลงด้วย ใช่ คือสิ่งที่อยากทำ แล้วเป็นสิ่งที่ไม่กล้าทำ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ร้องเพลงไม่เพราะ เต้นไม่เป็น เล่นสเก็ตบอร์ดก็ไม่ได้ แต่วันนั้นก็คือกลัวนะ แต่ไม่จะทำ ก็ทำได้ ก็เล่นได้ แล้วก็ถ้าทำไปเรื่อยๆก็ดีขึ้น ออกกำลังกายก็คือ เมื่อก่อนก็ขี้เกียจอะ ไม่ทำ แต่วันทุกวันนี้ก็คือต้องทำ ไม่ว่ายังไงก็ต้องออก หาเวลาไปออกให้ได้ นี่ก็จะห้าโมงเย็นแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย แต่ว่าจะไปล้างจานก่อน ตอนแรกว่าจะไปล้างจานก่อนแล้วค่อยมาอัดคลิป แต่ก็แบบ ไม่ได้อัดคลิปสักที ไม่ได้อัดคลิปให้อีพี่จอมันสักที ไม่ได้ ต้องมาอัด มาอัด อัดเลยละกัน อืม ทำลายความกลัว ได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เข้าถึง รู้ รู้ เหมือนรู้จักตัวเองมากขึ้นอะ รู้จักว่า ตัวเองต้องการอะไร อยากทำอะไร อะไรแบบเนี้ย มันมีความมากขึ้น powerful มากขึ้น มี พลังกาย พลังใจ อะไรอย่างเงี้ย มากขึ้น ความต้องการมันชัดเจนขึ้น ชีวิตชัดเจนขึ้น ทุกอย่างชัดเจนขึ้นไปหมดเลย กล้าพูด กล้าทำ กล้าทำ แต่เลือกทำนะ ต้องแบบชัดเจนก่อนว่า อันนี้อยากทำจริงๆนะ อะไรแบบนี้ อืม มัน แบบ เราชัดเจนอะเราชัดเจนมากๆจน ถ้าอันไหนที่ สิ่งที่บางสิ่งที่มันทำให้เราเสียใจใช่ไหมเมื่อก่อนมันทำให้เราเสียใจพอเราอัดคลิปปุ๊บระบายทุกอย่างตุบตุบปูมลงในนี้ แล้วก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้นหลังจากนั้น เราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องเจ็บปวดกับคำพูดหรืออะไรต่างๆที่มันเคยทำให้เราเจ็บปวดอีกเลย เหมือน มุมมองมันถูกเปลี่ยน ความรู้สึกมันถูกเปลี่ยน ตัวเองเปลี่ยน อะไรแบบเนี้ย เออ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับนะ อืม รู้จักตนเองเราเข้าใจคนอื่นด้วย เข้าใจอืมเข้าใจว่าทำไมแบบ เข้าใจเหมือนเข้าใจคนอื่น ในแบบ ในเวของเขาหรืออะไรแบบเนี้ยไม่ได้ตัดสินไม่ตัดสินนะไม่ตัดสินอยู่ที่นี่ ไม่ตัดสินใครเลย มาไงเป็นงั้นเป็นงี้เป็นงั้นแล้วแต่เราไม่ตัดสินคุณ เรามองแค่ตัวเรา เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ที่นี่เรามองแค่ตัวเรา อืม นี่คือสิ่งที่เราได้รับเรารู้สึกว่าชีวิตเรากำลังจะดีขึ้นด้วย ดีขึ้นแบบมากๆดีขึ้นแบบก้าวกระโดดไม่รู้แหละว่าจะดีขึ้นยังไงแต่รู้ว่าดีขึ้น เราดีขึ้นจากข้างในของเราแบบมากมากมาก ถึงแม้ว่าบางทีจะโดนอีพี่จอมมารด่าแต่ก็แบบ ก็ด่าก็ด่าก็เข้าใจขอบคุณนะคะที่ด่า ฮึม เราก็จะปรับตัวไปเรื่อยๆ จิตวิญญาณคือการเปลี่ยนแปลงขอบคุณค่ะ